ครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูโต๊ะคอมของผมนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ อยู่ผมก็อยู่ที่โต๊ะคอมให้เรียบร้อยเปิดโต๊ะเปิดอะไรเรียบร้อยเปิดคอมเปิดทุกอย่างแล้วครับก็เดี๋ยวเราจะ มาดูกันว่าโต๊ะคอมของผม มีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับนี่ก็คือสภาพคร่าวๆของโต๊ะคอมผมนะครับก็จะรกรกรกหน่อยรกรกแบบรกเลยอะไม่หน่อยอะ ก็รกเลยครับ ก็รกเลยเราจะไล่ตั้งแต่ เราจะไล่ตั้งแต่แถบนี้ เอาเอาตั้งแต่ไมค์ครับใกล้ๆนี่คือไมโครโฟนของ Signo นี่ของ Signo นะ คอมมันนะ นี่ของ Signo อันนี้คือไมค์ Signo นะ เป็น M เป็น เอ็ม พี เจ็ดศูนย์หนึ่ง เป็นตัว เป็นเป็นหัวไทยนะไม่ใช่ ยู เอส บี เป็นหัว เป็นเป็นหัวไทยแล้วก็มีตัวสกรีนเสียงมาให้ แล้วก็มีไมโครโฟนซับเสียง มีขาตั้งไมค์หนีบหนีบขาโต๊ะอย่างเงี้ย อ่า มีอะไร อยู่ในสภาพที่ใช้ก็ก็ก็ดีอยู่ นะก็ก็ดีอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นจอสองนะฮะ อันนี้เป็นจอหกสิบเฮิร์ตซ์ นะอันนี้เป็นจอเป็นจอหกสิบเฮิร์ตซ์ของ Samsung นะ ของ Samsung เห็นไหมล่ะไม่เห็นหรอกมันเป็นจอ Samsung นะอันนี้ อ่ะเลื่อนมา นี่คือจอที่อันนี้คือจอสอง อันนี้คือจอหนึ่ง จอหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นะครับ ร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ของ แอล จี นะ เป็นร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ของ แอล จี ลงมาข้างล่างเป็นคีย์บอร์ด เป็นคีย์บอร์ดนับโวนะฮะนี่สัญลักษณ์นับโว เป็นคีย์บอร์ด เอ็กซ์ ยี่สิบแปด Sorcerer นะฮะ ก็ ไฟอะไรก็เปลี่ยนสีได้แล้วเป็น blue switch นี่เป็น blue switch ไม่ไม่ใช่ตัว Edition นะครับอืมเหมือนที่ เหมือนที่เพื่อนผมบอกมันไม่ใช่ อาร์ จี บี ด้วยของผมอะมันเป็นตัวแรกที่ อืม คือของผมเนี่ยผมจะบอกว่า ไอตัว เอ็กซ์ ยี่สิบแปด ที่ผมซื้อมาเนี่ย เอ็กซ์ ยี่สิบแปด ที่ผมซื้อมาใช่ไหมมันจะ ซื้อมาวันหนึ่ง ซื้อมาวันวันซื้อมาวันหนึ่งแล้ววันต่อมามันก็ประกาศ เอ็กซ์ ยี่สิบแปด Sorcerer ขายเป็น อาร์ จี บี ซึ่งกูกูซื้ออันนี้มาแล้ว เมื่อวานแล้วเปิดมาอีกวันหนึ่งมันเพิ่งมีตัวใหม่ลงมาซึ่งราคาก็ถูกกว่าด้วย เออนั่นแหละ ของกูของกูซื้อมาพันเก้าร้อยเก้าสิบ มันพันเก้าร้อยเก้าสิบแล้วแม่งก็ลดพันเก้าสิบพันเก้าสิบก็ลดมาเก้าร้อยกว่าบาท เนี่ยแหละ ซึ่งตัวนี้คือพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้ว แล้วต่อมาก็จะเป็นพันเก้าสิบ พันเก้าสิบแล้วก็มาเป็น แล้วแล้วมาเป็นเก้าร้อยเก้าสิบซึ่งผมซื้อมาในราคาพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีตอนนี้ก็มีที่มีรองเมาส์แข็งๆแต่ว่าตัวที่รองเมาส์มันก็ไม่มีอะไรเลยเห็นไหม มันไม่มีอะไรเลย นะมันไม่มีอะไรเลย แต่ว่าตรงนี้จะเป็นแท็บแท็บแม่เหล็กติดกับตัวนี้ เป็นแท็บแม่เหล็กเป็นแท็บแม่เหล็กนี่ อ่าแล้วก็มีเมาส์เป็น Signo อีกแล้ว เป็น Signo จี เอ็ม เก้าศูนย์เจ็ด นะฮะนี่เลยตัวนี้ มี macro นะครับมีโปรแกรมซอฟต์แวร์ macro ให้นะครับ นี่เลย อันนี้จะเป็นคลิป vlog part หนึ่ง ทรงสวยนะครับแล้วก็มีแผ่นรองเมาส์ Signo นี่ แผ่นรองเมาส์ Signo ซึ่งสภาพอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วก็ตัวนี้คือบัน ตัวนี้คือ bungee นะครับเป็น bungee เมาส์นะแต่ที่ตั้งนี่เพราะโต๊ะโต๊ะไม่พอ เป็น bungee นะฮะอันนี้ bungee Signo นะครับผม นี่ bungee bungee Signo เปลี่ยนสีเป็นโหมดเป็นไฟได้นะครับนี่ นี่เปลี่ยนสีเป็นโหมดเป็นไฟได้นะ ตอนถ้าไม่ได้เปิดไฟถ้าไม่ได้เปิดไฟมันก็จะสว่างมาเนี่ย คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดตรงนี้ก็มีจะมีปุ่ม volume มีปุ่ม volume นะครับถ้า volume ตรงนี้มันมีไฟเป็นรุ้งๆอย่างนี้อยู่นะ มันจะลดลดเพิ่มแสงไฟคีย์บอร์ดเห็นปะ ว่า อ๋อแนะนำเถอะ แต่แต่แต่ถ้า อันนี้ปิดไฟใช่ไหม ตรงนะ ถ้าอันนี้ปิดไฟใช่ไหม เนี่ยถ้าปิดไฟเงี้ยคือมันจะเป็นการเพิ่มลดเสียง volume ที่ตัวคอม อ่ะเราก็เปิดไว้เพราะว่ามันสวยดี กดค้างไว้อะ เนี่ย ก็เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันเลยครับ ครับก็จะเป็นเครื่องปริ้น เอช พี นะครับแล้วก็เป็นตัวเคส ซี พี ยู แต่เคส ซี พี ยู ผมจะไม่ได้เป็นโปร่งแสงหรือโปร่งใสนะครับที่จะมีโชว์ อาร์ จี บี แต่ไฟอะไรก็ยังพอมีอะไรมีอยู่นะฮะข้างในเห็นไหม มองลอดเข้าไปเฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะมันมีอยู่มีไฟมีอะไรอยู่ อ่ะ อันนี้คือ ซี พี ยู นะครับก็มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen สาม สองพันสองร้อย นะครับ กราฟิกก็จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ Series นะครับ นี่เลยแปดจิกนะฮะ ก็จะรองรับทั้งต่อสองจอแล้วรองรับทั้ง วี อาร์ นะครับผม อ่า แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวคอมผมคร่าวๆเลยสภาพโดยรวมนะครับ อ่านี่แหละก็จะประมาณนี้เลย จอ อ่ะผมลืม นี่ก็เป็นหูฟังที่ผมใช้นะครับ เป็นซิกโน ตัวนี้หูฟังนี้มัน ราคาราคามัน พันสองร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท แต่ว่าตอนตอนนี้หูฟังนี้มันก็จะลดไปละ ตอนช่วงแรกที่มันมาขายก็พันสองที่ผมซื้อมาแล้วก็จะลงมาเป็นเก้าร้อยเก้าสิบ ตอนนี้ถ้าจะสั่งใน Lazada หรืออะไรพวกนี้ก็จะเหลือประมาณห้าร้อย สองร้อยห้าสิบอะไรประมาณนั้นครับ โคตรจะถูก แต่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 เสียงแต่เสียงดีนะแต่เสียงดี หูฟังหูฟังหูฟัง ซิกโนที่กูใช้อ่ะ ตัวเก่ามันตอนแรกมันพันสองร้อยเก้าสิบที่ ที่กูซื้ออ่ะแล้วก็ลงมามันก็จะเป็นเก้าร้อยเก้าสิบแล้วตอนนี้แล้วก็ห้าร้อยตอนนี้น่าจะเหลือประมาณสองร้อยห้าสิบแล้ว อืมตัวนี้เลย นะ ก็เนี่ยเก้าอี้ที่ใช้หมอนที่รองก็ เป็น เป็นเก้าอี้แบบเก้าอี้ออฟฟิศนะ ที่ใช้อยู่ปัจจุบัน ก็จะเห็นนะว่าของผมนี่ทั้งโซนจะใช้เกือบๆเป็นสีเขียวนะ สีเขียวแบบเกือบๆเลย ตัวคอมผมก็จะมีแค่นั้นแหละ ปลั๊กเปิกอะไรผมก็พ่วงแบบ แบบธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับเราก็อาจจะไปเจอกันใหม่ประมาณคลิปหน้านะฮะ สำหรับ vlog part หนึ่งคลิปนี้เราก็อาจจะจบ จบกันด้วย part แค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ